เออ นี่แหละค่ะอีเสือจ้ะ <coughs> อีเสือมาปลูกให้กินหญ้าบงสวนจ้ะแล้วก็มาเกี่ยวนำให้เพิ่นไปกลุ่มน้อยๆกินค่ะมันมาสองสามโตค่ะตัวหนึ่งอยู่ทางไกล จ้าให้กิน หญ้าหมองนี้ก่อน จะข้าว มาเลี้ยงงัวเด้อจ้าเด้อบ่ได้ไปขายลอตเตอรี่ก็เอางัวออกผูกจ้า งัวผูกให้กินหญ้าก่อนบ่ได้เกี่ยวให้เพิ่นให้เพิ่นกินเล็มกินก่อน จ้า นี่ให้เพิ่นเล็มกินก่อน อีเสือกับบักจอยหน่อยน้อยกินลูกกิน กินนะลูก นี่แหละค่ะสวนหญ้าจ้ะสวนหญ้า สวนหญ้ายาวหลายเติบอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้เกี่ยวให้เหาะ นี่แหละมาเกี่ยว ขายลอตเตอรี่แล้วก็เลยมาเลี้ยงงัวจ้ะ เกี่ยวหญ้าให้งัวกินก่อนจักหน่อยเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อจ้ะ งัวก็จ่อยดอกค่ะมัน บ่มีคนเลี้ยงยายก็ไปขายแต่ลอตเตอรี่ บ่ได้ขายเร่งๆก็บ่ได้ไกลเลยบ่ได้ลามเลย ผูกหลงเลยจ้ะผูกหลงเลยก็มัน เลี้ยงอ้วนๆจักหน่อยก่อนค่ะก็สิขายได้ ขายเพราะเพิ่นได้ไปหาคนใหม่เลี้ยงเลี้ยงเพิ่นสิได้อ้วนๆแหน่ เฮ็ดจั่งใดเราบ่มีเวลาให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เวลาอยู่ก็ สองสามมื้อก็พักแป๊บหนึ่งก็ได้ขายลอตเตอรี่อีกแล้วเพราะว่าเป็นอาชีพของเราเนาะค่ะ เป็นอาชีพของเราที่ต้องไปขายลอตเตอรี่ เพื่อได้อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเฒ่าแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะค่ะ เลี้ยงงัวก็เมื่อยคือกันเดะค่ะเลี้ยงงัว มันต้องเป็นคนหนุ่มวัยรุ่นเพิ่นค่ะอยากเลี้ยงงัวคนเฒ่าแล้วก็เหนื่อย ก็เลยว่าเอ้ยซื้อเพิ่นมาแล้วก็สงสารอยู่จ้ะ เลยเลี้ยงเลี้ยงไปก่อนซ้ำ อ้วนเนาะค่ะสิได้ขายออก คนอื่นไปเลี้ยงจ้ะ เลี้ยงสองตัวสามตัวกินก่อนจ้าเดี๋ยวแม่สิย้ายหม้องใหม่อีกดอก กินหม้องนั้นก่อนให้หมดก่อน เนี่ยไอ้เสือ กินไปกินไป อืมเสือกินหญ้าเก่งจังเลยเสือลูกแม่ กินไปลูกกินไป แม่สิลามออกมาทางนี้อยู่ จักหน่อยเดี๋ยวมาเกี่ยวหญ้าก่อน นี่ถ่ายวิดีโอก่อนลูก วิดีโอก่อนนะคะ เสือเอ้ยเสือ เอ้ยเสือเสือ อืม ย่างวนติล่ะกินหญ้าติล่ะ ย่างวนก็วนไปซื่อๆแหละเอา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  เฮ้อเฮ้อเสือเอ้ยเสือ เสือเอ้ยเสือกินหญ้าไปลูกกินหญ้า อันทำนี้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์เด้อค่ะกดแชร์เด้อค่ะให้ย่ามาภูผานี่เด้อจ้า วันนี้บ่ได้ไปขายลอตเตอรี่มาถ่าย วิดีโอนะคะถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งงัวจอยนะคะเด้อส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ